สวัสดีนะฮะทุกท่านนะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ HHReview นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมNIGHTMARE HOUSE 2 กับ Chapter ที่ 3 แล้วนะครับ Yes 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 เราตอนนี้เราก็ตกมาจาก บ่ออะไรสักอย่าง ได้ปืน 9 มม 9 mm ก็ แอคหยิบเก้าอี้ขึ้นมานะแล้วก็ทิ้งไป มีฟูกให้กูด้วย ไปเปิดประตูไปแล้วเปิดไฟทีนึง โอ้โย โอ้สาเหตุที่ผมมาคนเดียวนะวันนี้ก็มาคนเดียวนะก็เนื่องจาก
Never Lose Hope Hospital does not allow patients and visitors into its maintenance sections.
ถ้าเราแชร์ สกรีนผ่าน Skype เนี่ย ในตอนนี้คอมผมติดไวรัสเนี่ย
Only trained members of staff.
มันก็จะไอ้นี่ใช่ป่ะมันจะกระตุก
Untrained staff or patients entering these areas run the risk of
อันนี้ก็กระตุกนิดนึงแต่มัน ก็ช่วยบรรเทาได้นิดหน่อยนะฮะ
electrocution,
เราก็
severe burns, coughing fits, and potential limb loss.
เดินไป นี่
Please turn away now.
อ้าว no กูจำทางได้นะ ทางนี้เลย
Yes, I am talking about you.
จำได้นะผมลอง cast มาก่อนหน้านี้แล้ว cast กับคนคนหนึ่งนะแต่ว่ามันกระตุกมากเลยก็นะ อันนี้นะเราก็ต้องหยิบปืนมาผมรู้นิดนึงนะยิงให้มันระเบิดนะ ตูมนะ ตูมนะแล้วก็ เปิดประตูไป แล้วก็เจอทีวีซ่านะทีวีมันซ่า
You're still alive. I thought you died or something.
แล้วฟังก่อนโอเค ไม่มีอะไร
I lost track of you for like 30 minutes.
เปิด ประตูก็ไม่ได้นะมันบังคับให้เราฟังนะฮะ
No idea what happened, but I'm glad you're back.
ก็ตอนนี้สถานะคอมไม่ได้หายจากการ
Look, I know you can see her.
ติดไวรัสนะก็ยังติดอยู่นะฮะเอ้ย กระตุกแป๊บนึง
She wants something from you.
อ๋อ มันก็ยังติดไวรัสอยู่นะฮะ
Just
แต่พอ cast ได้ก็
be careful.
cast นะถ้ากระตุกมากก็ไม่ cast นะฮะ
The rest of the hull is blocked by rubble.
ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้จะเอาไปล้างแล้ว
Let me think. Oh yeah, go back to the laundry room.
คอมแม่ง เน่า สัตว์
If I'm right about this, there should be an air vent behind the third washing machine.
แล้วก็ เอ้ย ไฟฉายหมด
Go check it out.
แล้วก็ฟังเขาพูดไปเรื่อยๆ โอเคประตูเปิดได้แล้วนะฮะ แล้วก็ออกไปเอ้ย เฮ้ย ไฟ เอ้าเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยเอาใครแอดมาชิบหายเอ้ย no เอื้อยิงไกลละไป อะไรชายชุดเขียว ฟอร์ม เนี่ยแล้วเราก็ต้องมาตรงนี้นะฮะแป๊บนึงชาร์จก่อนนี่มันก็มีทางนะ จากเมื่อกี้ที่มันปิดทางเราไปนะ ทุบไปทีนึง ทุบไป เอ้ยเหี้ยโอ้โหเหี้ยโอ้ โหตัวดำๆเลยเนี่ย หลบไป การเล่นใน ทุกครั้งที่ผมเล่นอุ้ย ไข่เขย่าอ่ะ การเล่นแต่ละครั้งใน Nightmare House นะครับมาจากการแสดงจริงนั้นนะคือกูกลัวจริงนะกรี๊ดจริงนะ ใครทักสกายมาแบบหนึ่ง ก็เล่นเกมอยู่นะฮะ Yes ชาร์จไฟ เปิดประตู เปิดประตู อันนี้ไม่มีขี้นะฮะ <laughs> ยังสะอาดอยู่นะฮะ เก็บแล้ว เอา เฮ้ย เสียงอะไรวะหลอนๆวะ เย็ดเปิดได้ด้วย ชิบหาย ชิบหายแล้วไง บรรยากาศไม่น่าปลอดภัยนะแล้วกูแคสเกมคนเดียวด้วยนะโหสุดยอดอ่ะกูกล้าได้ไงวะ กูทำอะไรลงไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ไม้ตก แหม อันนี้ต่อนนี้ไปจากไหนผมก็อู้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ ประตูหนีบไอ้สัตว์ประตูหนีบนะท่านผู้ชม ตกใจเลย ทุบกล่องไป มืดอีกแล้ว เฮ้ย ไฟ ดึงสวิตช์ลงมาแล้วไงต่อฮะกูชิดกำแพงก่อน ตอนนี้ผมกลัวมาก เฮ้ย flare flare เย้ flare ทุบแม่งทุบแม่งหมดทุบแม่ง เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ไอหลอดเนี่ยที่มันทำให้เราติดงอมแงมเลยนะติดกับงอมติดกับเหี้ยอะไรไม่รู้นะใน part ที่แล้วนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วแม่งหมด no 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 ไอ้มันนี่ก่อน no Jesus เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด อ้าวชิบหายแล้วมึง อ้าว ไอ้หานั่นอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ นี่นะหยิบมา เอาไว้ไหน ออกมา แล้วเอาใส่ไป เอา ไม่ได้อ่ะ ออกมาไม่ให้หมดเลย แล้วเปิด อ๋อเราต้องไล่หาทีละอันนะที่มันตกอยู่นะฮะ หยิบออกมา อันที่3แล้วนะครับ ไอ้เหี้ยเจ็บคอ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กำลังหาอันที่3อยู่ อยู่ไหน อยู่ไหนไหม อันนี้ผมต้องฝึกให้รอบคอบมากกว่านี้นะ ชิบหายไฟหมดไฟหมดแป๊บนึงเปิดใหม่ ผมต้องหัดทำตัวรอบคอบกว่านี้นะ ถ้าด่านที่แล้วเราไม่รอบคอบนะฮะเราก็จะเดินโง่อยู่หลาย เวลาหลายนาที นะ โอ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยอยู่นี่ไงโอ้โห เอ้ยเฮียเฮียเสียงอะไรเสียงอะไร เงียบเงียบ จะมีเสียงผู้หญิงมาคอยกระซิบเรานะฮะ เอาลงไว้ แล้วไงต่อเอ้ย เอ้ย ชิดกำแพงกันละ เฮ้ยไฟเปิด เอ้ยเหี้ยผู้หญิงไอ้สัสผู้หญิง no เกมนี้ทำให้ผมกลัวผู้หญิงเลยนะฮะ แม่งน่ากลัวสัตว์ เอาแล้วไงอ่ะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อวะ แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยนี่แม่งน่ารำคาญเว้ย เปิดประตูต่อไปได้ด้วยอุ้ยไฟสว่าง ไฟสว่างนะฮะ
User joined your channel.
เอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหผีตำรวจ no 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 ค้างไอ้สัตว์ค้าง no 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 โอ้โห เฮ้ยลุงเมาอ่ะลุงเมาอ่ะเอา ชิบหายไม่ตาย
Security gate opening.
เอ้ยเหี้ยผู้หญิงมึงไม่จบไอ้สัตว์อยู่ไหนวะออกมาดิ
Please stand clear.
เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยว เอ้ยนั่นประตูอะไรอ่ะ โอ้โห เปิดไม่ได้ด้วย เอ้ยกระตุกนิดหน่อยเอ้ยแต่มันแคสเกมได้นี่ว่ะ มันก็ยังแคสได้นะอุ้ยสัตว์เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเงียบ เฮ้ย no ไฟฉายกระพริบ เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เงียบเงียบ เปิด เปิด เปิดไม่ได้ เอ้ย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 ผู้หญิงเอ้ยเหี้ยผี no no โอ้ไฟฉายเสือกพังนะฮะตอนนี้ ขึ้นไปบน เย็ด นี่เหี้ยโอ้โหศพดิ้นศพดิ้น วางแฟลงไปเอื้อตก หยิบ flare มาค่อยๆเดินไป ตรงนี้หลงนี่ตายห่าเลยเนี่ย หลอนสัตว์อ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไรจ๊ะ ชิบหาย no ติดอยู่ในนี้นะ อ๋อค่อยๆปีนค่อยๆปีน อ๋อ โอ้ฉลาดนะเนี่ยเรา part นี้ ชมตัวเองนะ อ๋อเอ้ย เอ้ยเอ้ยตก ค่อยๆปีนเกมมันลื่นเกมมันลื่น ค่อยๆปีนนะท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยสะดวกนะ เอ้ยโอ้โหตกเอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น กระโดดไปแล้ว อยู่นี่ก็เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปแล้วไง มุดมุด ใช่ป่าวะ ต้องใช่แล้วล่ะ เฮ้ยใช่จริงด้วยอ่ะ โอ้โหย โอ้โหย แม่งผีไม่ค่อยมีอะแม่งเน้น puzzle puzzle เย็ดเย็ด โอ้โหเฮีย เอ้ยเอ้ยสัตว์เฮียเฮียอะไรสัตว์เงียบเงียบ เอ้ยน้ำเปิดได้ไงอะ น้ำเปิดได้ไงอะ มันไม่ประหยัดเลยนะ อันนึงกระตุก เอ้ยโอ้โหทำลายข้าวของอีกแล้ว no no อันนึงมันกระตุกแต่มันก็เล่นได้อยู่ เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตกใจโอ้โอ้โห โอ้ยแป๊บนึงพักก่อน โอ้ย โอ้ยเหี้ย ผีเกรียนสัตว์ อย่างเงี้ยถึงจะเปิดได้ เย็ดวิ่งเลยนี่นี่ผู้หญิงเห็นผู้หญิงต้องวิ่งเข้าใส่นะไอสัตว์วิ่งตัดหน้ากู no อะไรเฮ้ย no โอ้โหเห็นผู้หญิงต้องวิ่งเข้าใส่เลยนะ อันนึง ชิบหายไฟฉายไม่มี เอ้าชิบหายไฟฉายไปไหนอะ ก็ให้เปิดไป เอ้า เอ้ยโอ้โหไอสัตว์อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมนะประตูนี้เอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรมึงอะไรมึงอีกเนี่ยฮะนี่มึงจะถีบกูให้กูเข้าไปโอ้ท่านนะท่านเห็นเส้นลายตัวนี้ไหมฮะ ท่านจะดูได้ออกเลยนะว่ามัน สีไม่เหมือนกันนะ นะครับแล้วเราไปเนี่ยเราเหยียบแผ่นนี้เราต้องเจอแน่เป็นแผ่นพิเศษนะ เย็ดเย็ด เย็ดโดโอริโอ5 บาท ต้องวิ่งออกไป ประตูเปิด ประตูเปิด ประตูเปิดแล้วไง อุ้ย อุ้ยโอ้มึนมึนไอ้เหี้ยมึน no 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 โอ้เตียงแม่งเล่นเวฟด้วยสัตว์ แล้วไงอ่ะ เอาฉันออกไปที เฮ้ยใครวะ อุ้ยหลอนสัตว์อะผมทนบรรยากาศนี้ไม่ไหวจริงๆนะ ผมก็เป็นอะไรจริงๆคือกูเป็นคนกลัวผีนิดๆหน่อยๆนะฮะ วิ่งไปเดินไป ถ้าผู้ชมเห็นผมเงียบไม่ต้องตกใจนะคือกูงงอยู่แล้วนะให้กูทำอะไรกันแน่เนี่ย กูเบอร์พอยัง กูเบอร์พอยังฮะ ออกมาเจอกูหน่อยดิ ไอสัตว์เดี๋ยว แล้วไงต่อวะ แล้วไงต่อ อุ้ยร้อนอ่ะ อันหนึ่ง อุตอนไม่ร้อนหรอกปวดตาเนี่ยเหี้ย หนึ่ง อะไรวะ อะไรนะ เฮ้ยผู้หญิง แป๊บนึงนะขอคัดก่อน โอ้ยเฮีย no ไอ้สัตว์อ๋อมันมีรูเขาเรียกว่าอะไรช่องอะไรสักอย่างเนี่ยให้เรามุดลงมานะฮะ โอ้ยตกใจโอ้ยใจจะวายตายห่าแม่งเกมแม่งโคตรทรมานนักแคสแต่กูก็ชอบนะ <laughs> มันทำให้บ่งบอกถึงตัวตนที่เราเป็นนะ <laughs> แม่งกรี๊ดแตกอะกูวิ่งอย่างเดียวแล้วกูวิ่งอย่างเดียวแล้วอ๋อ แล้วไงต่อ เอากูวิ่งผิดทางเหรอ เอ้ยใครอะไรเนี่ย ยังไงฮะ อันนึงนะไฟฉายอันน้อยนิดของกูเนี่ยมึนมากเลย ท่านผู้ชมในคลิปอาจจะมองเห็นนะแต่ผมมองไม่เห็นนะ เฮ้ยทำไมเป็นทางตันอย่างเงี้ย เมื่อกี้มันยังมีประตูอยู่เลยอะ น่ากลัวมากเลยอะจอร์จ เอ้ย มันทางไหนวะ อ้าวชิบหายบั๊กไอ้สัส นูบักบักไอ้เหี้ยบักบักเอ้ยสัสไอ้เหี้ยโน ไอ้สัสโผล่หน้าตรงนี้เลยเหรอ ใจเย็นหน่อยได้ไหมพี่ผมติดบั๊กอยู่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบเจอผีอ่ะไอ้สัตว์มันกวนตีนมากเลยผีตัวนั้น อยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูวิ่งทะลุมาเฮ้ยทางเมื่อกี้เราวิ่งมานี่หว่า อันนี้ครับ โอ้เย่เอ้ยไม่ใช่นะจอร์ด ไอ้แป๊บนึงผมมึนละ เอ้ย เราต้องวิ่งวนไปวนมา วิ่ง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  ไอสัตว์เมื่อกี้แม่ง เหี้ยมากเลย เงยหน้าขึ้นไปแม่งจ้าเอ นะฮะ ทำไงดีวะ แป๊บนึงนะ ท่านผู้ชมผมอาจจะเงียบไปผมใช้สมองคิดอยู่ เฮ้ยมันเหลือแค่ห้องเดียวนะ ต้องเงยหน้ามองอ่ะ เฮ้ยมันเหลืออยู่ห้อง ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงโน ไงต่อ ไงต่ออ่ะ ชิบหาย เริ่มใกล้เกินไปละ โอ้ยไอ้เหี้ยโด
User joined your channel.
เฮ้ยเมื่อกี้เราเพ้อไปอ่ะ โอ้ยตกใจ อ้าวกำลังโหลด เยสจะบอกนะว่าผ่านแล้ว โอ้ย กำลังโหลดเร็วเร็วเร็วจบ chapter 3จบ chapter 3ปวดหัว ปวดตับด้วย โอ้ย นะ ท่านผู้ชมผมเหนื่อยมากเลย จบยังวะ อ้าวยังไม่จบ ชิบหายแล้วมึง Chapter 4 Operation นะท่านผู้ชมนะ to be continue นะ ก็ไปติดตามชม part หน้านะ ก็ part หน้าก็คอมผมก็คงไวรัสไม่กินแล้วล่ะ ผมคงจะเอาไปล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ผมคลื่นไส้จะอ้วกมากเลย เจอเกมอย่างนี้ โอ้เสียงน่ากลัวสัตว์ผมเจอเกมนี้ผมไม่ไหวเลยนะก็ฝากอย่างหนึ่งนะคือตอนนี้ก็ผมเล่น Skype นะก็ add กันมาได้เลยนะสำหรับใครที่อยากคุยกับผมก็แล้วแต่ไปพูดอะไรพูดที่อะไร blah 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 อะไรก็ add มาได้นะก็ Skype ก็พิมพ์ไปเลยนะ i h แล้วก็ตามหลังว่าเกมเมอร์นะเป็น i h เกมเมอร์นะ นะย้ำนะ i h เกมเมอร์นะ add มาได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะก็ chapter 3 จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมาเดี่ยวนะก็โอ้ออกหลอนเลยสัตว์ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย